ที่ค้างคากันมานาน
ว่าไงฮะคุณหญิงฮะ
อ่า
ได้
ผมว่าคุณต้องรู้จริงไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
อย่ามาฟอร์ม
วันนั้นพี่พี่ณวัฒน์ได้เจอตัวเป็นๆแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไง
เจอครับเจอ
เริ่มก่อนกระบวนการก่อน
บ้างเป็นการ
มันอยาก
หน้านี้มันมีเบาะแสยังไงบ้าง
เล่าให้ฟัง
คือผมบอกแล้วว่าเราก็ไม่อยากจะกระทบกระแทกนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ใช่เป็นเหยื่อที่แบบ เอ่อ ต้องมานั่งทนทุกวันเพราะคุณกอบโกยเองเนี่ยคุณโพสต์วันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบโพสต์
ค่ะ ค่ะ
นับเลยเป็นสิบโพสต์รู้ไหมว่าเขาจะถูกฟ้องทั้งหมดหนึ่งร้อย ประมาณอ่าร้อยยี่สิบคดี ร้อยยี่สิบคดีนะครับผมบอกก่อนไม่ใช่คดีเดียว เป็นคดีเดียวแต่ร้อยยี่สิบกรรมหมายความว่า ถ้าผมถ้ามีการลงโทษคือการหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือห้าปีอ่ะสมมุติ ห้าปีแล้วก็กี่ครั้งอ่ะร้อยครั้งเท่าไหร่ ห้าร้อยครั้งห้าร้อยปี ก็ติดกันจนชาติหน้าและชาตินี้และชาติต่อๆไป อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอยากจะสอนคนว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะหลุดพ้นสักทีเถอะ ไม่ว่าเพจไหนก็ตามเนี่ยที่ชอบด่าโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่น เราเป็นองค์กรเราเป็นนักธุรกิจ เราเป็นคนทำงานคุณเป็นคนที่ไม่มีตัวตนแต่คุณใช้พิมพ์อย่างเดียวคุณคิดว่าตามไม่ได้นะฮะอย่างไงก็ด่าไปก่อนเดี๋ยวสบายมากเพราะเดี๋ยวฉันก็ปิดฉันก็ปิดฉันก็ปิด มันก็มีวิธีเราก็เลยโฟกัสไปที่กอบโกยก่อน
ค่ะ
พอเราโฟกัสไปกอบโกยหลายเพจก็เงียบลง เพราะว่าเพจกอบโกย connect กับบางคนในบางเพจ
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็ได้ตัวคนมาหนึ่งคนหลายคนก็ยังมาสนุกต่อ ว่านั่นไม่ใช่ตัวใหญ่
ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่
ผมไม่สนใจหรอกครับจะใหญ่แค่ไหนนะฮะ แต่ว่าคนนั้นล่ะครับคือหนึ่งในแอดมินล้านเปอร์เซ็นต์ แค่แอดมินผมก็ภูมิใจแล้วแล้วเขาก็ยินดีจะบอกเพื่อนเขาทุกคนด้วยนะครับแล้วคุณดูสิครับว่าต่อให้คุณไป ตั้งป้อม จัดการกันแค่ไหนก็แล้วแต่คือตำรวจส่งหมายเรียกไปวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศ เพจก็ปิดกระทันหันเร็ว แล้วแอดมินทั้งหมดผมมั่นใจว่าไปรวมกันเพื่อตั้งรับ ว่าจะเอายังไงไม่ใช่คนคนนั้นคนเดียว นะแอดมินทั้งหมดไปตั้งรับปั๊บปั๊บปั๊บก็ไปเอาทนายมาคนหนึ่ง ไปที่ตำรวจก็คือเอาทนายไปด้วย แต่ว่าส่งไปเฉพาะคนที่ตำรวจเรียก แล้วคนนั้นคิดว่าทำตามออเดอร์ของการตกลง ของหมู่คณะทั้งหมดว่าให้พูดอย่างนี้ให้ทำได้แค่นี้ให้ทำได้แค่นี้ นะฮะก็เสียเวลาไปประมาณ total แล้วสิบโมง ผมออกมาบ่ายสามก็ไม่ได้พักกินข้าวก็ประมาณห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงก็ สรุปแล้วเนี่ย ตอนแรกเขาเนียนมาก ตอนแรกเขาเนียนมาก เขา บอกว่าอะไรเหรอเพจอะไร
อ๋อเขาไม่ยอมรับ
กอบโกยไม่เคยได้ยินเลยทำไมเอาพี่ณวัฒน์มาทำไมโอ้ยตกใจเจอพี่ณวัฒน์นึกว่าเรื่องอะไร บอกมาเรื่องคุณนั่นแหละแล้วเราก็ตกใจมันใช่ป่าวะมันพูดจนเราแบบตกใจว่าเฮ้ย มันแบบ
ผิดหรือเปล่า
มันแบบไม่ใช่จริงๆเพจผมไม่รู้จักผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยอะไรใดๆทั้งสิ้นเอาไม่รู้
เป็นผู้ชายเหรอคะ
เอาเป็นผู้ชายครับนะ เดี๋ยวให้ดูรูปใจเย็นนะ
อ่ะพี่ณวัฒน์และหลักฐานตรงไหนที่มัดตัว
นะฮะแล้วก็ไม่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 ผมก็เลยแบบเริ่มรู้สึกอึดอัดต่อหน้าตำรวจ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ บอกเขาว่าน้อง ถ้าน้องอยากจะคุยกับพี่ดีๆอ่ะ มันยังมีหนทางไปต่อกันได้ แต่ถ้าน้องโกหกปฏิเสธซึ่งหน้าแบบนี้ซ้ำๆมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วอะ พี่ว่ามันไม่ work เพราะว่าเอกสารทางนิติวิทยาศาสตร์ มันชัดหมดทุกเรื่องผมไม่อธิบายนะชัดยังไงเพราะผมไปทำมาทุกที่ ได้มาหมดแล้วทุกอย่าง แม่คุณอยู่ตรงไหนแม่คุณนอนที่ไหนแม่คุณอยู่สระบุรีคุณเช่าห้องให้แม่คุณนอนตรงไหนตำรวจไปถึงห้องแม่คุณหมดแล้วแต่ไม่เข้าค้นเท่านั้นเอง เพราะว่าผมชัดเจนหมด ใดๆทั้งหมดอ่ะรู้เนี่ยอยู่สระบุรีแม่ก็อยู่สระบุรีรู้เลย นะฮะเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเขาก็ใช่ไหมเพื่อนเขานั่นแหละ
What?
คุณจะรับสารภาพตรงนี้ไหม
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยเขาก็ยังแข็งปากแข็งก็เลยบอกว่าขออนุญาตพาไปคุยส่วนตัว ที่ไม่มีตำรวจและทนายเขาก็บอกไม่ได้ต้องเอาทนายไปต้องเอาทนายไปผมบอกว่าทนายไว้คุยบนศาล แต่ถ้าจะคุยกับผมคุยที่นี่ กล่อมอยู่พักหนึ่งก็เลยไปคุย ก็ไปคุยกันในห้องเหมือนกับเป็นห้องรับแขกอย่างเงี้ย โดยไม่มีตำรวจมีทนายสุดท้ายก็กล่อมกันนานจนเขายอมรับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นเขาเป็นแอดมินแต่แอดมินมันมีเยอะแต่เขาไม่ได้เป็นคนโพสต์นะ ผมบอกก็ไม่เป็นไรครับ น้องจะปฏิเสธว่าไม่โพสต์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะน้องมีสิทธิ์ปฏิเสธแต่น้องเป็นแอดมินใช่ไหมล่ะ น้องแอดมินก็จบ นะฮะนู่นนี่นั่นก็เลยต่อรองกัน ว่าจะเอาไงเขาบอกเขาไม่อยากให้เรื่องมันไปต่อผมก็บอกว่า มันถ้าเรื่องไม่ไปต่อก็น้องก็ต้องยอมรับอ่ะน้องทำพี่หนักเกินไป เขาบอกเขาไม่เขาเป็นแค่แอดมินเขาคอยลบโพสต์ลบอะไรใดๆแล้วน้องทำไมไม่ลบโพสต์พี่อะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเขาอย่างเงี้ยละกันเขาบอกว่าแลกกันได้ไหมผมจะบอก แอดมินทั้งหมด รวมถึงเจ้าของ แล้วก็แลกกันอย่าเพิ่งทำอะไรผม ผมก็เลยบอกเอาบอกมาเลยเอาบอกมา เขาบอกว่าเขายังไม่รู้หรอกเพราะว่าแอดมินก็ใช้อวตารเหมือนกันแต่ว่าพอจะรู้เดี๋ยวไปรวบรวมบอกไม่ได้บอกเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่บอกเดี๋ยวนี้ก็ไม่เอาดีลนี้ เขาก็พูดอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาผมรำคาญมากชั่วโมงกว่าผมบอกบอกมาเลยจะพูดก็พูดมา ถ้าไม่พูดก็ไม่เป็นไรก็จบไป ในที่สุดเขาก็บอกใบ้นู่นนี่นั่นว่าเป็นคนเป็นคนที่เคยได้ผลประโยชน์จากพี่นั่นแหละ
อ่า
เป็นคนที่เคยได้ผลประโยชน์จากพี่นั่นแหละเป็นคนที่ต้องรู้จักพี่แก่กว่าพี่
อ่า
เออก็ใบ้กันไปเรื่อยๆเคยส่งนางงามด้วย
อ่า
เออเคยส่งนางงามด้วย เคยส่งนางงามด้วยส่งนางงามรุ่นนี้รุ่นนี้ส่งนางงามชื่อนี้
โอ้
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
สองคนมั้งคะ
อืมเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลยบอกว่าพูดชื่อมาเลย เขาก็บอกไม่พูดชื่อขอไม่พูดชื่อ ก็ไม่พูดก็ไม่เป็นไรไม่พูดอย่างนั้นผมไม่เอานะไม่ดิวนะดิวนี้ล้มก็คือดำเนินการตามกฎหมายต่อ เขาก็งอแงเขาก็บอกแม่ผมก็เลยบอกอย่างเงี้ย ตลอดเวลาเนี่ยใส่แมสไว้ ถอดคือตอนตอนเริ่มคุยผมให้เขาถอดแมสให้ผมดูหน้าว่าใช่ไหม ถอดแมสปั๊บครั้งหนึ่ง อ่ะโอเคแล้วเขาก็ปิดต่อ ผมบอกว่าถอดแมสแล้วถ่ายคลิปให้พี่คลิปหนึ่ง โดยพูดว่าผมชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นแอดมินเพจกอบโกยรู้สึกสำนึกในความผิด ที่จะขอโทษ MGI บริษัทมิสแกรนด์บาบาบาคุณณวัฒน์และจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วพี่จะยอม ถอนฟ้องให้ คือจริงๆแล้วหลังบ้านผมไม่ยอมหรอกนะกฎหมายผมก็ไม่ยอมแต่ผมอะ จะเสี่ยงบังคับให้ยอม เขาตกอ้าไม่ได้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 นะครับผมแบบเปิดหน้าไม่ได้เด็ดขาดผมเปิดไม่ได้เฮ้ยทำไมมันตกใจขนาดนั้นน่ะเรางงมากเดี๋ยวน้อง แล้วน้องทำร้ายพี่ตูมตูมตูม แล้วแค่น้องเปิดหน้าคนเราทำความผิดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมน้องไม่ทำมันจะได้จบตำรวจที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะเขาอยู่ในสถานที่อย่างนั้นเขาได้ยินเขาบอกน้อง แค่นี้เองมันง่ายมาก มันง่ายสุดๆไม่มีใครไม่เอานะเคสแบบนี้ ไม่มีใครไม่เอาน้องน้องแปลกมากเขาบอกไม่ได้ครับใครเห็นหน้าจริงผมไม่ได้เด็ดขาดทำไมอ่ะเพราะว่าพ่อผมเป็นทหารอ่าเราก็ทหารแล้วเป็นยังไง ทหารมันก็เป็นอาชีพปกติไม่ได้เดี๋ยวพ่อผมจะจัดการผมไม่รู้จะแต่ผมไม่อยากให้แม่ผมเดือดร้อนวนอยู่อย่างเงี้ย สรุป เปิดหน้าก็ไม่เปิดทำคลิปก็ไม่ทำ ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ เหตุผลที่พ่อก็เป็นทหาร ผมว่าเขาน่าจะมีเรื่องอื่นคดีอื่น ผมรู้สึกได้ว่าผมเป็นคนมีเซนส์ ผมคิดว่าไม่ใช่มีเรื่องผมเรื่องเดียว
เหมือนคน
ผมไม่ว่ามีเรื่องผมเรื่องเดียวนะฮะ
เหมือนดาราคนบันเทิงหลายๆคนพอพี่ณวัฒน์ไปเจอหลายๆคนที่เขาแบบเป็นคู่กรณีเขาก็อยากเห็นหน้ามากๆร่วมเอาร่วมแบบร่วมออกมาโพสต์ด้วยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเป็นใคร
เจอกอบโกย อยากรู้ว่าเป็นใคร
หมายถึงว่ากอบโกยเป็นใคร
ใช่
ตอนนี้เราไม่อยากโพสต์ครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราเข้าสู่กระบวนการฟ้องศาล นะฮะแน่นอนครับมันจะเร็วมาก นะครับก็มีเงินก็ไปทุ่มใส่กัน นะฮะเพราะว่าทุกคดีต้องใช้เงินแล้วก็ต้องใช้ทนายส่วนทนายที่มาด้วยเริ่มตกใจว่ามันจริงเหรอเป็นอย่างนี้ถามเลยก็เรียกคุยกับทนายว่า ทนายบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อน ในคณะเขาอะ ผมอนุมานได้ว่าในคณะเขาเป็นคนติดต่อเพื่อมาให้ช่วย นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เจอเจ้า คนผู้ชายคนนี้มาก่อนเขาจึงไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลย เขานึกว่ามาแบบมาสอบอะไรสักอย่างหนึ่งก็มานั่งเป็นเพื่อน เขาก็เลยเข้าข้างผมมาบอกว่าทำเถอะ แค่นี้เองจะได้จบไป นู่นนี่นั่นจนในที่สุดทนายเขาก็เขาก็ท้อ ก็คือลูกความไม่ยอม ก็เลยปิดเกมด้วยการถูกสอบสวนส่งสำนวน นะฮะสู่ศาลสู่กระบวนการครับ
อันนี้ อันนี้ฟ้องเขาที่จับได้หรือฟ้องแอดมินทั้งหมด
เอาเราจับเป็นบุคคลครับเราจับเป็นบุคคลแล้วก็ในศาลเดี๋ยวจะไปรีดเอาเพิ่มครับ
แอดมินทั้งหมดที่พี่ณวัฒน์สืบทางลับมามีประมาณกี่คน
ประมาณห้าคนครับ
อื
ประมาณห้า ตัวใหญ่ไหมไม่รู้ก็เขาบอกว่าก็ก็เป็นผู้ใหญ่อะครับ
แต่เสียงพี่ณวัฒน์ดูเหมือนรู้
เขาพูดเขาพูดอยู่คำหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
ค่ะ
น้องเขาพูดออกมาว่าวชิราวุธ อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้ นะผู้ใหญ่อายุมากกว่าพี่ แล้วก็ชอบแบบ นู่นนี่นั่นชอบ มีสองเพจมีเพจจริงกับเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ณวัฒน์ถามไหมครับว่าอะไรทำไมเขาถึงต้อง discredit เราตลอดเวลาเขาเกลียดเรา
โจมตีตลอดเวลา
อ๋อ
เพราะอะไร
ถามเขาเขาก็ไม่ตอบครับ เขาถามเราด้วยซ้ำว่าแล้วผมจะไปว่าพี่ด้วยเหตุผลอะไร
อ่า
เออตำรวจเขาบอกก็นั่นจะเสีย <laughs> ก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็มีสองอย่างครับไม่รับจ้างด่า ได้เงินได้ผลประโยชน์ถึงทำกับ รู้สึกอิจฉาไม่พอใจแล้วเป็นอารมณ์เรื้อรังก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบคือ จัดการเพราะมีคนหนุนหลัง นะฮะมีท่อน้ำเลี้ยงนิดหน่อย นะฮะหรือไม่พอใจเองส่งนางงามแล้วอาจจะแบบตกรอบหรือไม่ได้เงิน จากนางงามหรืออะไรก็ไม่รู้อาจจะเสียผลประโยชน์แล้วรู้สึก มันแรงขึ้นตั้งแต่ผมได้ Universe Thailand มาแต่ก่อนผมยังพอทนได้นะกอบโกยอ่ะมันไม่หนักมากแต่พอตั้งแต่ Universe Thailand มาเป็นของผมปั๊บ คือกอบโกยมันระเบิดเลย มันไม่หยุดมันวันนึงเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้เราก็ต้องคิดสิว่าใครเสียผลประโยชน์จากที่ผมได้ Universe มา ถูกไหมฮะ ใครรู้สึกผิดหวังจากที่ผมได้ Universe มาใครอิจฉาจากที่ผมได้ Universe มานี่คือสารตั้งต้นผมเข้าใจได้ นะครับมันอาจจะทรมานหน่อยนะฮะต้องอดทนนะฮะแต่ว่ากฎหมายก็มีไว้สำหรับในการจัดการคนแบบนี้เรื่องนี้ไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีวันหยุดแน่นอนบริษัทใส่เงินเต็มพิกัด นะฮะจ้างทนายระดับ เบอร์ต้นๆของประเทศ นะฮะแล้วก็ตำรวจตำรวจให้ความร่วมมือดีมาก
รู้เคาะวันไปศาลหรือยัง
โอ้ยังครับ ถ้าไปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกอยากดูรูปว่างั้นเถอะ
มัน
อยากเห็นเลยเหรอ
อยากเห็น
เอออยากเห็นเลย
ใครใครใครรู้จักเพื่อนบ้างอะนะ
อยากเห็นเลย
เพื่อนใครเพื่อนใคร
เพื่อนกันก่อน
เพื่อนใครอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างหลังเพราะเดี๋ยวเขาหาว่า พี ดี พี เอ อีก
อ๋อ
ไม่แต่เชื่อกันอายุ
เออ
ว่าแต่เพื่อนใคร
ว่าพี่ณวัฒน์ไม่น่าจะเป็นเพื่อนเราแล้ว
พี่พี่พี่ณวัฒน์ค่ะแฟนนางงามสอบถามว่าจะมีแค่เพจเดียวไหมคะหรือจะมี
หรือว่า
เพราะ
เพจอื่น
เป็นคำถามเดียวที่เขาพูดเขาพูดว่าแล้วทำไมผมต้องมาโดนคนเดียวอ่ะ อย่าเถียงนะเพราะพี่แอบอัดเสียงไว้
โอ้
ๆอ่า
พี่ก็ตระกูลฮุนเซนเหมือนกัน
อ่า
แต่พี่ไม่เผยแพร่ครับ
อ่า
พี่มีจรรยาบรรณพี่เอาไว้ฟังเพลินๆเขาก็บอกว่า
อ่า
เขาก็บอกว่าทำไมผมต้องโดนคนเดียวในเมื่อแอดมินก็มีตั้งหลายคน
ค่ะ
บอกว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณโดนคนเดียว
อ่า
มันมาคนเดียวเพราะมีแค่คุณก่อนวันนี้มันไม่ได้หมายความมีแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวก็มีหมายไปโผล่หาอีกบางที่เหลือ
ไม่
อ่า
งั้นพี่ณวัฒน์ขอย้อนถามก่อน
อ่ะ ทีนี้ก็ยังไม่จบคุณจะตื่นเต้น พอพูดถึงเรื่องจะเอาเพื่อนไปด้วย ไม่ยอมว่าน้อยหน้าไปคนเดียวไม่เอา ยังไม่พอแล้วเพจอื่นล่ะผมก็ถามเลย
เพจไหน
เพจ เพจไหนครับ
เครือข่ายเหรอ
อ่า
เพจไหนครับ เขาบอกว่าเขาพูดเลยเพจแรกเรียวมิดไทยแลนด์นั่นแหละ
ว้า
จริง
เร็วมี
ผมก็บอกเออเหรอ
อ่า
ทำไมล่ะ Real Miss Thailand เขาเขามาจากไหนเหรอผมก็แกล้งฟอร์มอ๋อมันก็ไอ้พวกจ๊อกจ๊อกเก่านั่นแหละแยกกันมา ผมก็ให้ข้อมูลผม
ค่ะ
แล้วผมบอกแล้วโรสล่ะโอ้โห อยากรู้เรื่องโรสเลยเดี๋ยวผมบอกให้ละเอียด
โรสยูนิเวิร์ส
เออ
เห็นบอกว่ามีแบ็คดีเนี่ยครับ
เออเฮ้ยพวกนี้ก็ขี้โม้ ดูดไลน์มาดูโถมีนายพลตำรวจอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยดูหมดแล้ว ไม่แน่จริงไม่ใช่ชื่อณวัฒน์
พี่ณวัฒน์ครับขอย้อนกลับไปหน่อยการที่จะจับแอดมิน
ขอโทษนะบางนายพลเนี่ยมันตายไปแล้วยังเก็บไว้ในไลน์นะ
ป้องกันเครื่องรางพี่ณวัฒน์ครับอย่างแอดมินคนนี้อะไรที่มันสื่อไปถึงเขาว่าเขาคือแอดมิน
บอกไม่ได้ อันนี้มันเป็นความลับ แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นแอดมินตัวจริง มึงไม่ต้องวายเดี๋ยวมึงก็โดนด้วย
เอาเลยค่ะใจเย็น ใจเย็น เอาพี่ณวัฒน์เปลี่ยนเรื่องเรื่อง
อีนี่ก็หลายสีนะบอกไว้ก่อน
พี่ณวัฒน์อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
ที่มานี่ก็มาสืบให้คนอื่นอยู่เนาะ
พอใจยัง
พอใจหรือยัง
เอาเรื่องนาโน
อ่านางงาม
เอาจบแล้วนะกอบโกย
นางงามเพื่อนบ้านค่ะ
นาโนนาโน
นะเพื่อนบ้านที่
กับ